โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าดาบผนึกแห่งแสงนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราลุ้นรับสกินทองของ Leona นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าสกินทอง Leona สวยไม่สวยไปดูกันได้เลยชิว
I will break their lines. They will be sundered. Stand and fight.
หลังจากที่เราดูสกินทองมาแล้วนะ มาดูว่ากิจกรรมดาบผนึกแห่งแสงเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ FC ดาบผนึกแห่งแสงรวบรวมประกายแสง รับสกินทอง Leona โอเค นี่เลยรางวัลใหญ่จากประกายแสง อ๋อถ้าเราสะสมประกายแสงเราสามารถมาแลกของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับ FC แจ็คพอตก็จะมี 999 ประกายแสงนะ ส่วนสกิน Legendary ใช้ประมาณ 612 ส่วนสกิน Epic ใช้ประมาณ 450 แล้วก็ 168 ได้ออฟมา 2 ลูกนะ แล้วก็ใบทอง 6 ใบใช้ 188 ประกายแสง แล้วก็แกะแบ็คนะครับใช้ 330 นะครับผมมีไข่ด้วยนะมาดูข้อมูลกันนะครับ ระยะเวลาอีเวนต์ก็วันที่ 11 ถึง 17 นี้นะ มาครับ FC เรามาลุ้นกัน หมุนให้ครบ 90 ครั้ง แต่ถ้าแจ็คพอตแตกก่อน 90 ครั้งนี่ก็ถือว่าจบเลยกิจกรรมนี้ลุงก็ถือว่าจบกิจกรรมไปเลยนะ มาครั้งแรก 30 ครั้งแรกเนี่ย มันใช้ 360 RP นะครับ FC ลุงขอเริ่มที่อันนี้ก่อนเลย 30 ครั้งแรกใช้ 360 RP ลุ้นกัน FC ลุยเลยคลิกไม่ต้องแสดงอีกยืนยัน ดูซิ30 ครั้งลุงจะได้เท่าไหร่ โอ้โห 30 ครั้งลุงได้แค่ 280 ประกายแสงเองอะประกายแสงที่เราได้จะโชว์ตรงนี้นะ ประกายแสงที่มีแล้วถ้าคลิกเข้าไปณตอนนี้ 280 แลกอะไรได้บ้าง โอ้โหแลกได้แค่ออฟแต่บอกว่า 30 ครั้ง ครั้งที่ 2 มันใช้ 480 ดังนั้นมันลดไปเท่าไหร่เนี่ย 60 RP คือถ้าเราหมุนประกายแสง 30 ครั้งที่ 2 เนี่ย เราจะช่วยลด RP ที่ต้องเสียอีก 60 RP นะ ก็ถือว่าโอเคอะมา 30 ครั้ง ดูซิว่า 30 ครั้งนี้จะได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ย จะได้ถึงประกายแสง 999 ไหม ถือว่าจะแจ็คพอตแตกเลยไหมเนี่ย ลุ้นกัน FC ได้ประกายแสงเพิ่มแค่140และได้ออฟมา1ลูกนี่คือรายละเอียดนะมันก็จะชี้แจงเลยว่าครั้งที่1ได้อะไรได้อะไรได้อะไรตึกตึกตึกจน30ครั้งอ่ะสรุป30ครั้งที่กดไปอ่ะได้ประกายแสงแค่140กับออฟมา1ลูก แป๊บเดียวหมุนไปแล้วนะลุง หมุนไปแล้วนะ60ครั้ง งั้นลุงลองหมุนทีละครั้ง ดีกว่านะอีก30ครั้ง คือถ้าเอาจริงๆถ้าเราหมุน30ครั้ง3ครั้งอ่ะ3รอบที่ใช้ RP อยู่ที่ 1,320 นะ แต่ได้90ครั้งจะได้ออฟมาฟรี1ลูกเลยเราอย่าลืมคลิกรับนะนี่ถ้าครบ60ครั้งรับนี่ไปเลย ใบทอง3ใบนะครับเดี๋ยวรอ90ครั้งก็จะได้อันนี้นะ ลุงขอลองหมุน10ครั้งลองหมุน10ครั้งดูนะเผื่อจะได้รางวัลดีมากนะครับ FC ใช้180 RP ยืนยัน ประกายแสง41โอ้ยดูดิ โคตรน้อยเลยอะตอนนี้ลุงหมุนไปเท่าไหร่แล้ว70ครั้งงั้นขอหมุนทีละครั้ง ดูดิ มาครั้งที่71 71ได้1ประกายแสงครั้งที่72 1ประกายแสงครั้งที่73โอ้ย1ประกายแสง ครั้งที่74โอ้ย10ประกายแสง ครั้งที่75โอ้1ประกายแสงครั้งที่76โอ้ย1ประกายแสงครั้งที่77โอ้ย1ประกายแสงดูสิแจ็คพอตจะแตกบ้างวะเนี่ย ครั้งที่78 1ประกายแสง ครั้งที่79โอ้ยประกายแสง20โอเค มา ครั้งที่80โอ้ย1ประกายแสง81 3ประกายแสงโอ้ยแจ็คพอจะไม่แตกเลยเหรอ82 3ประกายแสง83ประกายแสง84โอ้ย1ประกายแสง85โอ้86โอ้ ยังเกลือเลย87โอ้ย88 89แล้ว FC 89แจ็คพอตแตกดิโอ้ได้10ประกายแสง มา ครั้งที่90คือครั้งสุดท้ายนะของลุงดูซิแจ็คพอตจะแตกไหมหมุน90ครั้งแจ็คพอตแตกไหมเนี่ยลองดูนะครับ FC ลุ้นกันแจ็คพอตแตก
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
ได้ประกายแสง 1 ประกายแสงสรุปนะครับ FC ลุงหมุนไปทั้งหมด 90 ครั้ง ลุงได้ประกายแสงมา 522 ประกายแสงนะ แล้วได้ออฟมา 1 ลูกอย่าลืมกดรับกันนะครับผม หลังจากนั้นมาดูของรางวัลก่อนแรกนะแล้วใน 90 ครั้งของลุงอ่ะลุงได้ออฟมา 1 ลูก โอเคมาแล้ว FC มันค้างกี่นี้มันค้างลุงเลยเปิดแล้วปิดใหม่ก็คือสรุปลุงเล่นไป ลุงหมุนไปทั้งหมด 90 ครั้งนะนี่หมุนไป 90 ครั้งใช้ RP ไปทั้งหมด ใช้ RP ไปทั้งหมด 30 ครั้งแรกลุงใช้ 360 RP 30 ครั้งที่ 2 ลุงใช้ 480 ที่เหลือลุงใช้ครั้งละ 18 RP เนาะมันก็เท่ากับ ก็คือ 540 อะรวมทั้งหมด 90 ครั้งลุงใช้ไป 1,380 RP นะ 1,380 RP 1,380 RP ก็ถ้าตีง่ายๆถ้าลุงได้ skin epic มา 1 skin ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับกับกิจกรรมนี้แต่ลุงได้อะไรบ้างนะหมุน 90 ครั้งลุงได้อะไรเนี่ยลุงได้ประกายแสงมาทั้งหมด522 ประกายแสงใบทองมา 3 ใบแล้วก็ออฟมา 2 ลูกนะครับผม แล้วก็เอาประกายแสงที่ได้มาเนี่ยนะครับ FC เราเอาไปแลกเพราะว่าแจ็คพอตไม่แตก แจ็คพอตมันต้องใช้ประกายแสง 999 ประกายแสงนะครับ FC คือถ้าลุง หมุนนี่ 90 ครั้งก็มีโอกาสนะที่จะได้ ประกายแสงครบ 999 เพื่อที่จะเอาไปแลกตอนนี้ลุงมาครึ่งทางแล้วล่ะใช้ไป 1,300 ได้ครึ่งทางแล้ว ถ้าลุงจะไปต่อก็มีโอกาสได้นะครับแต่ลุงไม่ไปต่อแล้วกันนะครับ FC ก็ถือว่าให้ FC ดูแล้วกันนะครับว่าโอกาสที่มันจะได้ประกายแสงเนี่ย 90 ครั้งของลุงใช้ฮะได้ประกายแสง 522 นะ 522 ประกายแสงเนี่ยลุงจะแลก อะไรได้บ้าง ลุงขอแลกออฟแล้วกันนะครับผม ลุงขอแลกออฟ ให้เปิดดีกว่า มา ไปละคราวนี้เหลือ 354 ไปละ ออฟอีกแล้วก็ไปละ เหลือ 18 ประกายแสงใช้ทำอะไรได้บ้าง 18 ประกายแสงใช้ทำอะไรไม่ได้นะครับ FC รวมแล้วลุงได้ออฟมาทั้งหมด 8 ลูก FC 8 ลูกนะครับผมลุงเปิดไปทีเดียวเลย 8 ลูกดูซิว่าลุงจะได้อะไรพิเศษพิเศษไหมลุ้นกันถ้าได้ 9 skin ถ้าได้ชิ้นส่วน skin 9 ชิ้นส่วน skin นี่ถือว่าสุดยอดมากนะ FC ดูซิได้เท่าไหร่เปิดเลยไปครั้ง อู้ได้ 9 เฮ้ยนี่โชคดีอาจจะมี gem นะ มา skin ที่ 1 epic epic มีกระเป๋าไหมเนี่ยอยากได้กระเป๋าอะกระเป๋ามีป่ะกระเป๋าอะ อ๋อ นี่เป็นชิ้นส่วน skin นะครับผม ระดับ Legendary ชิ้นที่ 7 กระเป๋ามีไหมกระเป๋าออกไหมโอ้ยกระเป๋าไม่ออกเลย เป็น gem นะครับ เป็นชิ้นที่ 9อู้ gem 2 เม็ด อู้ FC ลุงได้ gem 2 เม็ดนะโคตรสุดยอดเลย <laughs> gem 2 เม็ดนะครับ FC โอ้โห สุดๆอะนึกว่าเม็ดเดียวนี่ได้ 2 เม็ดอะ1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ชิ้นส่วน skin แสดงว่าลุงย่อยได้แค่สุ่ม skin ถาวรได้แค่ 2 เองนะ งั้นลุงเอา ลุงขอสุ่มนี่ก่อน นี่นะครับผมมาถ้าได้ skin epic คือว่าโอเคละนะครับ น่าจะคุ้มค่ากับ 1,000 น่าจะคุ้มค่ากับ 1,380 RP ที่เสียไปนะ มาลุ้นกัน FC ให้ลุงได้ skin epic หรือไม่ก็ Legendary มา 3 2 1 Legendary ดูสิ โอ้ เกลือ skin เกลือ skin นี้ลุงตีไป 520 RP skin นี้เกลือ เกลือจริงๆ FC เอาละกิจกรรมนี้จะเกลือปะเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ทุนคืนเลย FC ทุนคือ 1,380 นะ ต่อไปก็ มา นี่ มาลุ้นกันขอให้ได้ Legendary นะครับ FC Legendary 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 ปิ๊งโอ้ยเกลือ skin เกลือ กิจกรรมนี้เกลือ สอง skin นี้ลุงตีไปประมาณ 1,000 RP นะ สรุปกิจกรรมนี้ลุงเกลือเอาอ่ะลุงแยกชิ้นส่วนนี้แล้วกัน นั่นก็เดี๋ยว เปิดอันนี้แล้วกัน อัปเกรดเป็น skin ถาวรใช้ 1,520 อัปเกรดไปแล้วกัน อันนี้ได้ Legendary เพราะแลกมานะ สรุปเลยกิจกรรมนี้ลุงใช้ไปทั้งหมด 1,380 RP ลุงได้ skin มา 3 skin นะ แต่ skin นี้ถือว่าแลกนะ ถือว่า ยังเกลืออยู่นะ เพราะว่าลุงได้ skin เกลือมา 2 อันนะ2 skin นี้รวมกันประมาณ 1,000 RP นะครับผมใช้ไป 1,380 ได้มา 1,000 RP แถมนี้มาหน่อยอาจจะถ้าตีรวมๆแลก Orange Access แล้วอาจจะ หยวนๆเนี่ยอาจจะพอๆกันระหว่าง 1,380 RP นะครับ FC โอ้วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยครับ FC โอเคนะครับ FC ยังไงลุงก็ขอจบกิจกรรมไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ยังไงฝาก ชวนเพื่อนมากดด้วยนะ <laughs> เกลือจริงๆเลยกิจกรรมนี้ โอเคนะครับ FC แต่ที่จริงนะถ้าลุงไปต่อเรื่อยๆนะ ไปแบบหมุนไปเรื่อยๆ ให้ได้ประกายแสงครบ 999 RP เนี่ย ลุงอาจจะใช้ RP อยู่ประมาณสัก 3,000 กว่า RP นะ เพื่อได้สกินทองนะครับ FC โอเคนะครับ FC ลุงไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้